บนพื้นที่ 852 ตารางกิโลเมตรของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา อัดแน่นไปด้วยคุณภาพความพร้อมทางเศรษฐกิจ เพื่อต้อนรับการเปิด AEC ในปลายปีนี้ การันตีจากอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจสูงที่สุดในภาคใต้ สูงถึง 22,428 ล้านบาท มีรายได้เฉลี่ยต่อคนต่อปี 134,843 บาท ด้วยจุดเด่นทางภูมิศาสตร์ใกล้เขตชายแดนประเทศเพื่อนบ้านถึง 3 ประเทศ ทั้งมาเลเซีย สิงคโปร์ และอินโดนีเซียหาดใหญ่จึงโดดเด่นเรื่องการค้าชายแดนที่ทำรายได้กว่า 300,000 ล้านบาทต่อปี
การค้าการลงทุนและการอุตสาหกรรมของจังหวัดสงขลา ยังได้เชื่อมโยงกับประเทศมาเลเซีย ผ่านด่านศุลกากรที่สำคัญ คือด่านศุลกากร สะเดา และด่านศุลกากรประดังเบซาที่อำเภอสะเดา ซึ่งมีปริมาณการค้าชายแดนไทยมาเลเซีย ในปีงบประมาณ 2556 มูลค่ากว่า 300,000 ล้านบาท และพื้นที่จังหวัดอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา ยังเป็นหนึ่งใน5เขต พัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตามนโยบาย พัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษของรัฐบาล
ไม่ใช่แค่การค้าขายชายแดนเท่านั้นค่ะที่ชาวหาดใหญ่โดดเด่น เพราะกำลังมีโครงการ Rubber City หรือนิคมอุตสาหกรรมรองรับการผลิตยางพาราแห่งใหญ่แห่งหนึ่งในประเทศ และธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ที่ตื่นตัวรับอานิสงส์การเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน อาทิการท่องเที่ยวและการขนส่งค่ะยุทธศาสตร์ที่ดีเส้นทางการคมนาคมเชื่อมต่อหลายประเทศ สินค้าและบริการที่ไม่ด้อยไปกว่าใคร อาจไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรค่ะ ถ้าคนไทยยังไม่พร้อมในด้านการติดต่อสื่อสาร ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อการทำธุรกรรมด้านการค้าการลงทุนข้ามชาติ
ผมว่าที่สำคัญที่ไทยอาจจะ ต้องมีการ เสริมสร้างให้แข็งแรงแข็งแกร่งมากกว่านี้ก็ในเรื่องของ พื้นความรู้ในเรื่องของ การทำธุรกรรมระหว่างประเทศนะฮะอย่างเช่นพวกธุรกรรมทางด้านการเงินธุรกรรมทางด้านการค้าขายการโอนเงินการขนส่งสินค้าการบริการอะไรพวกนี้นะฮะ ผมว่าจุดนี้ทางในความรู้สึกผมคิดว่าคนทางฝั่งมาเลก็จะอาจจะดูได้เปรียบกว่าเราบ้างนะฮะแล้วก็ที่สำคัญก็คือ อันนี้หนีไม่ออกแน่นอนเราต้องพัฒนา skill ทางด้าน การสื่อสารโดยเฉพาะภาษานะฮะเพราะว่า ความจำเป็นในการใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารก็จะมีมากขึ้น
ถือเป็นการปรับตัวทั้งภาคประชาชนและภาคธุรกิจค่ะ เพื่อพัฒนาศักยภาพตัวเอง ขณะที่ภาครัฐอำนวยความสะดวกในเรื่องของกฎระเบียบ ข้อกฎหมายและงบลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อรองรับโอกาสทางเศรษฐกิจในโลกอนาคตแห่ง AEC ค่ะ